สวัสดีครับวันนี้จะมาสอน get key argon นะครับแบบ auto นะครับขั้นแรกนะครับให้ติดตั้ง Tamper Monkey นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ อ่า เอ่อส่วนขยายนะครับ แล้วก็เปิดโหมด Dev Mode นะครับ แล้วก็หา Tamper Monkey นะครับ กดรายละเอียดนะ แล้วก็ติ๊กทั้งหมดนี่เลยนะครับ ของ Toggle ทั้งหมดนะ ติ๊กเสร็จแล้วก็ เข้าหน้า เว็บไอ้นี่ครับ ดาวน์โหลดอ่าสคริปต์นะครับ เดี๋ยวพวกลิงก์อะไรสคริปต์พวกนี้เดี๋ยวผมจะแปะให้นะครับ แล้วให้เข้ามากดดาวน์โหลดที่ Discord ได้เลยนะครับ หลังจากกดเข้าหน้านี้แล้วกด install ครับ install เนี่ย หลังจากกด install ใช่ไหมรอครับ มันจะเด้งมาหน้านี้ ให้ทุกคนกดอันนี้นะครับ อ่า install นะ ตรงนี้จะเป็น install นะ ปกตินะ แต่ของผมไม่ใช่นะครับ เพราะว่า install ไปแล้ว หลังจากนั้นให้เข้า หน้ากดคีย์ครับของทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างหน้านี้นะครับ ถ้าเข้าหน้าหน้านี้แล้วมันมีให้กดเอ่อยืนยันว่าใช่มนุษย์ไหม ให้กดอันนี้นะครับ ปิดสคริปต์ไปก่อน สคริปต์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดปิดตรงนี้ไปก่อน แล้วคุณก็กดยืนยันว่าคุณเป็นมนุษย์นะครับ เสร็จแล้วพอมาหน้านี้ปุ๊บให้คุณกดเปิดนะครับ แล้วก็ รีหน้าเว็บหนึ่งทีนะครับ ของหน้ากดคีย์ของคุณนะ เสร็จแล้วก็นี่นะครับ รอนะครับ นี่นะครับ หลังจากมาหน้านี้นะครับ ให้ไป ไปที่นี่นะครับ กดไปที่ bypass setting หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะ ให้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วกดย้อนกลับมาแล้วก็ captcha ได้เลยครับ captcha ตรงนี้ไม่ต้องจำเป็นไม่จำเป็นต้องปิดตรงนี้นะครับ
ถอนกลับไปนอนอยู่ในหมอนแล้วมึงจำกันเอาไว้ว่าอย่าพามไม่มีใครสอนและอย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านไม่เป็นไรกูไม่ห้ามแต่ว่าหัวมึงกูข้ามกูไม่สนถึงไม่มีใครจ้างมีกันน้อยไม่ต้องมีกันเป็นร้อยแต่พวกกูยังพร้อมกูยังทำมึงคอยใช่เลยสัตว์มึงต้องบอกกับสกอยกูไม่ง้อมึงหรอกแค่ไปดูชิงลอยฮะ
เนี่ยครับ มันก็จะเป็น auto เลยนะ
เพลงกูไม่มีนมนมมาให้จับมึงเมาแล้วมือซนซนแล้วไม่หลับเหมือนหมาไว้เข้ามาดมดมแล้วไม่กัดอ๋อดมดมแต่ไม่กัดทั้งประเทศวิ่งเข้ามาชนชนแต่ไม่หักในมือกูป๊อกเลยลงลงมาไล่ฟลัดอยากเหยียบกูกันให้จมจมแต่ไม่ดับ All get the chat rumor the feels all in the media breaking the news everyone knows you act like a fool disrespect cause you break the fucking rule some fight for freedom some fight for food some fight for people some fight for news some like an eagle some like a goose nothing to prove I got nothing to lose you got that but
เสร็จแล้วก็จะได้คีย์เลยนะครับ
fuck you in every fucking way
ก็ copy แล้วไปใส่ไอ้ argon ของคุณได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนลิงก์ดิสนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้อยู่ที่ description นะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์นะ คอมเมนต์มันแปะไม่ได้นะครับ โอเค